สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับวันนี้ก็มีเคสด่วนไปเช่าพระที่นครปฐมนะครับก็ช่วงประมาณ4 โมงกว่าผมก็นั่งตอบเพจไปเรื่อยๆนะครับก็มีพี่เป็นท่านเรียกว่าท่านอาท่านหนึ่งนะครับเป็นนายทหารยศใหญ่เลยนะครับนามสกุลดังมากอยู่ที่นครปฐมก็ส่งรูปมาผมก็บอกเฮ้ยดูหน้าพระคร่าวๆน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมขอวิ่งไปดูเขาบอกว่าถ้ามาให้ไปวันนี้เลยผมก็เลยปิดร้านด่วนเลยวันนี้ก็เลยปิดร้านไว้นะครับตอน6 โมงก็ตีรถไปที่นครปฐมนะครับก็ไปดูไปนั่งคัดซื้อนะครับก็คุณอาเขาซื้อพระไว้แบบเป็นพระมรดกด้วยและพระที่เขาเช่าหาเก็บไว้นานแล้วตั้งแต่เป็นทหารมาก็เลี่ยมทองไว้เยอะมากมีทั้งเลี่ยมทองธรรมดาตลับทองอะไรไปถึงผมก็ไปนั่งเคาะประเมินมีทั้งเก๊และแท้นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แท้เยอะผมคัดซื้อให้คุณอาได้ตอนแรกผม ขอซื้อคุณอาในราคา3 ล้านบาทแต่ว่าเสียดายผมคุณอาไม่ให้ถ่ายคลิปนะครับผมก็เลยต้อง ถ่ายได้แค่รูปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะเนี่ยคุณอาผมตีให้คุณอาไป3 ล้านเป๊ะๆนะครับคุณอาขอไป3 ล้าน 7ผมก็เลยต่อเหลือ3 ล้าน 3นะครับคุณอาขอ3 ล้าน 5ผมก็เลยต่อคุณอาลงอีกบอกว่าคุณอาผมขอลดอีก 20,000แล้วกันเพราะว่า ผมต้องไปซอยขายนะครับมันมีตั้งแต่พระหลักพันนะครับหลักหมื่นหลักแสนหลักหลายๆแสนอยู่ประมาณสัก2 องค์แต่ที่เหลือจะเป็นพระหลักหมื่นหลักแสน หลักแสนอยู่ประมาณสัก 7-8 องค์แต่แสนต้นๆนะครับแล้วก็หลักหมื่นจะเยอะแล้วก็หลักพันเยอะมากแล้วก็จะมีทองนะครับก็เคาะอยู่ผมดูราวๆอยู่ประมาณก็ เคาะอยู่ประมาณถ้าเอาไปขายแยกนะก็อยู่ประมาณ4 ล้านบวกลบ แต่ผมต้องไปซอยขายไงผมก็เลยขอซื้อคุณอาในราคา 3,480,000 บาทนะครับคุณอาก็ตกลงผมก็ happy นะครับแต่คุณอาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปผมก็เลย มาอัดคลิปที่ร้านอีกทีเพิ่งกลับมาถึงร้านตอนนี้ก็ ตี 2แล้วครับออกจากร้านไปตอน6 โมงนะครับก็ พอ ลงอะไรเสร็จปุ๊บลงหน้าเพจเสร็จมีผู้ใหญ่ใจดีโทรมาอีกบอกว่าขอไหลได้ไหมขอไหลไปทำกิน ผมก็เลยบอกว่าผมตีไว้อยู่ประมาณ4 ล้านบวกลบนะครับผมต้องไปซอยขายแต่ถ้าจะเอาผมเอา4 ล้านแต่เขาคุณพี่ท่านเนี้ยต้องเรียกว่าคุณพี่แล้วกันคุณพี่ท่านเนี้ยแกเป็นคนที่ภูเก็ตเนาะแกก็บินมา ทำธุระเรื่องธุรกิจแกที่กรุงเทพนะครับนอนโรงแรมอยู่แถวดอนเมืองขอไหลต่อในราคา4 ล้านบาทนะครับผมก็โอเค แบ่งต่อไปแล้วกับผมได้กำไรบ้านนี้ 520,000 บาทแต่อันนี้ว่าทำไมกำไรเยอะไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นมุมนะผมซื้อมาผมก็สับมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอกำไรมาแบบมารวมๆกันต่อชิ้นเนี่ยมันก็ได้กำไรมาเป็นก้อนเนาะแต่ถ้าผมมาขายเองผมก็ได้อาจจะได้มากกว่านี้นิดหน่อยแต่ว่าคือผมมีมุมมาผมไม่ได้ซื้อแบบทั้งหมดแล้วผมได้กำไรเลยแต่ผมต้องซื้อชิ้นนี้ชิ้นนี้บวกชิ้นนี้กำไรชิ้นนี้อะไรเงี้ยบวกลบคูณหารบางชิ้นก็อาจจะขาดทุนแต่ว่าคือผมบวกมาอย่างเงี้ยถ้าเป็นบ้านพระเนี่ยผมคัดซื้อให้พี่เป็นองค์แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ได้แบบว่าที่เห็นในคลิปที่ว่าผมไปเฮ้ยพระย่อยพระเก๊คือมันเก๊จริงๆแต่แค่ผมซื้อให้แค่นั้นเองนะครับคือผมตีเหมาให้ผมเอาไปขายที่คนขายพระกองได้ผมเอาไปแบบเทได้องค์ละ50 กว่าร้อยเงี้ยคือผมไม่ได้ไปหลอกขายใครผมเอาไปขายพระกองได้คือผมเป็นพ่อค้าพระผมไม่ได้เซียนพระแบบว่า ขายแต่พระแท้คือผมขายพระแท้รับประกันพระแท้ถ้าเป็นพระเก๊พระย่อยผมขายพระกองให้คนขายพระกองเหมาไหลต่อไปหรือเหมาให้คนที่เอาโลหะไปทำพระใหม่อย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่ได้แบบเจตนาไปหลอกใครผมบอกตรงๆอันไหนเก๊แท้ผมบอกหมดนะครับเวลาผมไปซื้อบ้านไหนมีพระเก๊พระย่อยที่ว่าไม่มีใครรับเลยแห่มาขายให้ผมที่ร้านเยอะแยะมากครับทุกวันนี้คือที่เอาบางคนเอาพระหลักขายหมดแล้วพระเก๊ไม่รู้จะขายใครวิ่งมาหาผมพระย่อยไม่รู้จะขายใครวิ่งมาหาผมบางทีแบบเหมายกบ้านไม่มีพระหลักเลยไม่มีใครสนใจเลยไปนั่งเคาะให้อะไรให้แบบอาจจะบางบ้านอาจจะได้เป็นแสนอย่างเงี้ยบางบ้านอาจจะได้หลักหมื่นอย่างเงี้ยมีบ้านหนึ่งที่กาญจนบุรีได้ไปประมาณ 201,000 คนด่าบานเลยว่าทำไมได้ 201,000 พระเก๊หมดเลยคือพระเขาเป็นพระเลี่ยมเงินนะครับพระเลี่ยมกรอบหมดเลยเป็นเกือบหลายหมื่นองค์อ่ะก็คือมันได้จำนวนไงผมก็ไปเหมาต่อได้ 250,000 ได้กำไร 40,000 แต่ผมไม่ได้ไปหลอกขายใครนะครับเขาก็ไปขายพระกองละ50องค์ละ100แต่ไม่ได้จำนวนไงเจ้าของก็เล่นพระมา30 ปีนะบ้านกาญจนบุรีแต่ผมไม่ได้บอกครับเจ้าของเขาไม่อนุญาตให้บอกตอนนั้นแต่ตอนนี้บอกได้แล้วล่ะคือเขาบอกว่าขายใครไม่ได้เลยมาเหมาไว้หน่อยผมให้เขา 201,000 เขาดีใจมากเลยนะแต่เขาแค่แบบไม่ให้เปิดเผยตัวแต่ผมก็โดนด่าผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมซื้อตรงๆพูดตรงๆขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะครับผมใครที่อยากจะปล่อยพระให้ผมนะครับไม่เคยปล่อยให้ผมเฮ้ยผมเช่าพระอะไรยังไงคือพี่มีพระอยากจะปล่อยให้ผมเนี่ยย้ายผมไปหน้าบ้านหน่อยครับอย่าไปถึงบ้านเลยก็คือผมจะไปพี่ถ่ายภาพรวมเดี๋ยวผมทักข้อความแบบเนี้ย ผมจะตอบไปว่าชมพระทั้งหมดที่มีครับเอามาวางรวมกันไม่ต้องถ่ายภาพรวมคือไม่ได้อยากแบบว่าจะเหมารวมหรือจะซื้อพระกองผมแค่จะดูหน้าเสือนะครับมันจะมีแบบว่าหน้าเสือพระเก๊แบบนี้ถ้าขึ้นมาแบบนี้คือคร่าวๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะก็อย่างเงี้ยคือพระเก๊นะครับ ขึ้นหน้าเสือเฮ้ยแบบนี้เฮ้ยดูแล้วได้เสียไว้อย่างน้อย7-8 หมื่นแสนแน่ๆหรืออาจจะได้หลายๆแสนหรืออาจจะได้เป็นล้านเพราะหน้าเสือมีแต่พระแท้ผมก็จะโอเคพี่อยู่ที่ไหน พี่ว่างวันไหนครับเดี๋ยวผมจะบินไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือผมก็จะไปเลยผมก็จะบินไปหาเลยนะครับใครที่เคยผมไปถึงบ้านรู้อยู่แล้วแต่ถ้าไปถึงหน้างานมันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เราคิดนะครับมีแต่พระย่อยจริงๆแท้ก็จริงแต่ย่อยแบบย่อยเลยแบบ แทบไม่มีราคาเลยเต็มที่ก็มีแบบหลักร้อยพันต้นๆอย่างเงี้ยอ่ะผมก็คัดแค่แบบบางส่วนให้แล้วก็บางส่วนอาจจะต้องตีเหมาให้ว่าทำไมเฮ้ยเป็นหมื่นเป็นพันองค์ทำไม ได้ราคาน้อยจังคือพี่เป็นพระที่ขายไม่ได้พี่เข้าใจในกรณีที่ว่าขายไม่ได้ในวงการไหมองค์ละร้อยอย่างเงี้ยก็ไม่มีคนซื้อผมอาจจะได้จำนวนแต่ว่าผมเหมาให้บางคนเขาไม่ซื้อเลยนะครับผมซื้อให้ทุกอย่างใครที่เคยขายผมจะรู้ดีนะว่าผมซื้อจริงๆเพราะว่าคุณต่อให้คุณไปขายใครมาก็แล้วใครซื้อก็แล้วอย่างที่เอามาขายผม500พันหนึ่งผมยังต้องช่วยซื้อเลยทุกวันครับมีมาทุกวันใครที่เคยขายผมมันจะรู้ดีเลยนะครับผมก็ประมาณนี้อธิบายเข้าใจว่า ผมซื้อทุกอย่างนะครับคืออยากแต่ถ้ากรณีดูแล้วแบบว่า ดูแล้วแค่น่าจะเสียหลักหมื่นบางบ้านส่งพระเก๊หมดเลยแบบแล้วก็มีพระย่อยอย่างเงี้ยผมบอกพี่พระไม่ค่อยมีราคาเลยครับอ้าวไหนบอกซื้อทุกอย่างอ่ะโอเคถ้าซื้อทุกอย่างอยากจะขายได้ผมช่วยซื้อผมก็จะส่งที่อยู่ผมให้แล้วก็จะส่งมาทางไปรษณีย์เคอรี่หรือแฟลช ผมก็มาดูหน้าร้านแกะกล่องถ้าเป็นกรณีพระแท้ไม่มีราคากับพระเก๊เนี่ยผมบอกเฮ้ยพี่ชุดเนี้ย ซื้อได้ 3-4 พันนะพี่พระไม่มีอะไรเลยเฮ้ยบางบ้านมีบ้านหนึ่งส่งมาเอาแค่800เนาะอยู่ชุมพร ผมก็เลยแกะปุ๊บพระเก๊หมดเลยครับ เดชบุญของพี่เขาคือมีพระเหรียญเนื้อทองคำแท้อยู่เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อคำวัดหนองแกเขาบอกว่าชุดเนี้ยเขาให้เซียนแถวบ้านซื้อหมดแล้วไม่มีใครเอาแล้วเหลืออยู่หน่อยแต่อยากได้เงินไม่รู้จะเก็บพระไปทำไมเอาแค่800พอผมบอกพี่เหรียญนั้นผมให้เขาไป100,000ผมขายได้120,000นะหลวงปู่คำวัดหนองแก อุ๊ยดีใจมากเลยครับคือแบบ happy เลยแต่แบบคือบางทีผมไม่ได้มาอัดคลิปอะครับเพราะมีแต่คนอัดคลิปพาผมอัดคลิปไปเช่าพระตามบ้านอัดคลิปให้ดูความเป็นจริงอัดคลิปตอนขายจับด่าผมเฮ้ยไปบ้านไหนก็ย่อยไปเลยไม่ต้องส่องไม่ต้องอะไรเงี้ยคือบางอย่างพี่มันเก๊ดูง่ายมันก็ไม่ต้องส่องอะอันไหนแท้มันมีราคาผมก็จะส่อง ทุกคลิปที่ผมส่องนี่คือพระดูพอดูดีมีราคาป่าวะส่องก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางอย่างมันเก๊ตลาดครับอย่างเป็นพระตลาดปุทิมพ่อเงินอะไรเงี้ยพ่อกลวยอะไรเงี้ยที่เป็นเก๊ดูง่ายๆมันจะมีแทบทุกบ้านเลยนะครับสมเด็จเหมือนกันที่ผมไม่ได้ส่องคือ มันส่องไม่ได้พี่มันบางทีมันเก๊ดูง่ายบางทีเราก็ไม่ได้ส่องอะเนาะก็คือบางคนก็ด่าเราก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสก็อธิบายให้ฟังว่าผมรับเช่าทุกรูปแบบนะครับทุกสไตล์ผมพูดจริงๆแต่บางคนส่งมาองค์สององค์ผมซื้อให้ไม่ได้คือเป็นพระย่อยอะไม่รู้จะซื้อยังไงบางคนส่งกล่องมาด้วยนะส่งที่อยู่หน้าเพจผมมาเลยอะ 3-4 องค์เงี้ยผมบอกพี่พระมันขายไม่ได้เลยบอกผมซื้อให้200แล้วกันแต่จริงๆขายไม่ได้สักบาทนะเหมือนช่วยเขาส่งเขาอะบางคนก็ด่าพ่อล่อแม่เราก็มี แต่ทั้งที่พระมันขายไม่ได้ผมบอกนะผมขอส่งกลับได้ไหมผมไม่ซื้อเอาไปเลยเอาไปเลยกูไม่เอาแล้วกูเอาไปโยนทิ้งน้ำเลยด่าเราอีกเอาว่าโอเคครับพี่บางทีก็แบบ ต้องเข้าใจนะพี่ว่าบางอย่างคือว่าซื้อทุกอย่างก็จริงแต่ว่าถ้า 2-3 องค์ถ้าเป็นพระองค์อ่ะใครอยากขายพระเป็นองค์มีราคาผมซื้อให้อยู่แล้วแต่บางทีแบบที่ผมถามคือแบบที่บ้านพี่มีเยอะไหมผมก็อยากให้พี่ได้ราคาเผื่อพี่มีพระที่มีราคาแล้วพี่ไม่รู้อะไรเงี้ยผมก็ยินดีเคาะราคาประเมินราคาให้ผมซื้อให้แต่ราคา300 บาทขึ้นไปนะครับที่มีราคานั้นในจำนวนที่มาเยอะๆแต่ถ้าอยากจะมาขายผมเป็นองค์ก็ยินดีครับพระตลาดทั่วไปพระเกจิยอดนิยมทั่วประเทศผมรับเช่าหมดเหมือนคนอื่นแต่แค่ผมซื้อในราคา ผมที่ไหวนะครับว่าผมไปต่อได้เท่านี้100,000ผมขอสัก 80,000 90,000 90,000 กว่าๆเบียดๆนิดนึงแต่ถ้าซื้อตามสภาพอะพี่ บางทีอย่างนั้นที่ลงคลิปไปซื้อเนื้อทองคำ 98,000 เอ้ย 96,000 ขายได้ 98,000 อย่างนั้นก็คืองั้นเบียดๆอย่างนั้นผมซื้อแต่ว่าบางทีมันไม่ค่อยมีมาเพราะว่าร้านผมอะอาจจะ อยู่ไกลเพราะผมอยู่สัตหีบนะครับแต่ว่าพี่ไม่ต้องห่วงถ้าพี่มีพระดูแล้วได้เสียหลักแสนนะพี่จะอยู่ที่ไหนผมไปถึงหน้าบ้านแน่นอนผมขับรถวันๆอาทิตย์นึงก็หลายจังหวัดอยู่นะครับถ้ามีของให้ผมไปแต่ถ้าคนอยากจะมาขายผมถ้าพี่ไม่สะดวกมาผมแนะนำจะแนะนำตลอดว่าไม่ต้องมาส่งพัสดุมาถึงผมก็ซื้อพระให้นะครับเคาะราคาให้เหมือนกันเหมือนพี่วิ่งมาเองเพราะว่ามันประหยัดค่าน้ำมันบางคนรั้นมาจากแบบเหนือใต้ออกตกมาไกลเลยแบบ พี่หน้าพระพี่ไม่มีอะไรจริงเฮ้ยผมมั่นใจนู่นนี่นั่นแต่เราดูหน้าเสือแล้วมันไม่มีอะไรแต่พี่บอกอยากขายช่วยซื้อหน่อยผมก็บอกส่งมาแต่ว่ามาด้วยตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครอยากจะมาด้วยตัวเองอยากมาแบบ มาคุยกันอย่างนี้ก็ได้ครับแต่คือถ้าพี่ ถ้าผมบอกเลยว่าเฮ้ยพี่หน้าพระมันส่งมาดีกว่า ถ้าอยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาแนะนำนะถ้าฟังผมนะ ถ้าไม่เชื่อก็มาได้ ถ้ากลัวของหายแล้วก็มาได้แต่จริงๆไม่มีหายนะครับ เรามีกล้องวงจรมีอะไรทุกอย่างนะก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากปล่อยพระให้ผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับ 098 395 5890 นะครับผมอันนี้เบอร์ส่วนตัวโทรหลังเที่ยงนะพี่ผมเปิดร้านเที่ยงผมตื่นประมาณ 11 โมงเนาะ ID Line นะครับบางคนเอาเบอร์โทรผมไป add หรือใส่แค่ ID Line เดียวมันไม่ขึ้นก็บอกเฮ้ยมันไม่มีไลน์อะไรอย่างนี้ ต้องมี at นะครับอย่าลืมใส่ at ข้างหน้า @AOT3865 นะครับเพจผมนะครับเพจพระบ้านทั่วไทย ช่อง YouTube ผมโอ๊ตสัตหีบ FC TikTok พระบ้านทั่วไทย FC นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมโอ๊ตสัตหีบจากเพจพระบ้านทั่วไทยครับ สวัสดีครับ